สถานทูตไทยเนาะ บ่าวแมนไชก็บ่เข้าใจเนาะ บ่เคยขอหนังสือแบบนี้จักเทื่อเนาะทุกคนเนาะ บ่าวแมนไชก็บ่เคยขออันจักเทื่อ แต่ว่ามีแต่ชาวต่างชาติเนาะที่ว่ามายืนท่าอยู่หน้าประตูทุกคน เป็นกลุ่ม สบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุคน ตอนนี้บ่าวแมนไชกำลังอยู่ที่ธาตุหลวงใต้เนาะ บ่าวแมนไชมื้อนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งในเขตบ้านโพนสีนวลเนาะ ไปเบิ่งในย่านธุรกิจย่านเศรษฐกิจใหม่เนาะของเวียงจันทน์ทุกคน แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในถนนเขตซอยบ้านธาตุหลวงใต้เนาะ ในเขตบ้านนี้ก็เป็นบ้านที่ว่าบ่าวแมนไชเคยอาศัยอยู่สองปีเนาะในเขตนี้ ถือว่าซอยนี้ก็สิเงียบๆทุกคน และมื้อนี้บ่าวแมนไชก็สิพาทุกคนไปโพนสีนวลเนาะ ก่อนสิไปฮอดไปถึงจุดนั้นก็พาทุกคนมาเบิ่งถนนเส้นทางบ้านเมืองเนาะในเขตนี้ นี่ก็เป็นบ้านธาตุหลวงใต้ขึ้นกับเมืองไชเศรษฐาทุกคน นี่ก็สิเป็นร้านอาหารทะเลเวียดเนาะ แต่ก่อนจะชื่อร้านว่าเวียดฟู้ดเนาะ นี่ก็เป็นถนนเขตทางซอยเนาะ บ้านธาตุหลวงใต้เชื่อมต่อกับบ้านศรีสังวรแล้วก็บ้านฮ่องแกเนาะ ในเขตนี้ก็ถือว่าสิติดกันเนาะ บ่ฮู้ว่าบ่าวแมนไชข้ามเขตของธาตุหลวงใต้แล้วหรือบ่ น่าจะเข้าสู่เขตศรีสังวรเนาะ สำหรับอยู่ในเขตบ้านธาตุหลวงใต้ศรีสังวรแล้วก็ฮ่องแกนี่เนาะ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นเส้นทางคอนกรีตเนาะ ซึ่งว่าถนนในเส้นนี้ก็ถือว่าสร้างสำเร็จมาหลายปีแล้วเนาะ สร้างสำเร็จกันมาหลายปีแล้วทุกคน เส้นทางนี้ก็สิเป็น <laughs> ทางซอยสลับซับซ้อนเนาะ ถ้าว่าผู้ใดบ่เคยมานี่อาจจะหลงอยู่ในซอยบ่อนนี้เนาะ เพราะว่ามันจะเป็นสามแยกสามเหลี่ยมหลายเนาะบ่อนนี้ มาฮอดนี่ก็สามแยกอีกทุกคนนี่เนาะ ออกไปสู่บ้านฮ่องแกเนาะถ้าเลี้ยวซ้าย นี่บ่าวแมนไชพาทุกคน เลี้ยวขวามาเนาะก็ออกสู่โค้ง นี่ก็เป็นเขตบ้านศรีสังวรเด้อทุกคน เดี๋ยวเราสิพาทุกคนออกไปสู่เขตซอยโพนสีนวลเนาะ ถือว่าถนนในเขตนี้ ก็ถือว่าเขาเจ้าปูคอนกรีตมาตั้งแต่ ตั้งแต่สองพันสิบขึ้นมาเนาะถือว่าเส้นทางในเขต บ้านในเขตนี้ก็เป็นเส้นทางที่ว่าดีมาหลายปีเนาะ แต่ก่อนบ่อนนี้ก็สิเป็น ห้องการของ โทรภาพลาวสตาร์เนาะ แต่ว่าปัจจุบันเขาเจ้าย้ายไปบ่อนอื่นละ ซึ่งว่าบ้านศรีสังวรก็สิต่อกับบ้าน สะพานทองเนาะ เราออกไปซื่อๆนี่ก็สิเป็นสะ สะพานทอง โพนสีนวลเนาะนี่บ่าวแมนไชเลี้ยว ขวามานี่ก็สิเป็น เขตถนนโพนสีนวลทุกคนในเขตนี้ก็สิมี ธุรกิจของชาวต่างชาติหลายเนาะที่ว่า มา ลงทุนมาตั้งถิ่นฐานอยู่ลาวเนาะ ในทางหน้าเราก็สิเป็น แบบซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ สิเป็นร้านสะดวกซื้อ ในย่านนี้ก็สิ ส่วนหลายก็สิเป็นธุรกิจของชาวต่างชาติเนาะมา ขยายธุรกิจเนาะ ส่วนใหญ่หลายที่สุดก็สิเป็นธุรกิจของชาวเกาหลีที่ว่ามาลงทุนอยู่ในเขตถนนโพนสีนวลนี่ทุกคน ก็สิมี หลายสถานทูตเนาะอยู่นี่ สามสี่สถานทูตอยู่ในถนนเส้นนี้ทุกคน แต่ทางหน้าที่เราเห็นเป็นตึกสูงๆนี่ก็เป็นโรงแรมระดับห้าดาวเนาะก็คือโรงแรมเมืองแท่งทุกคนเป็นโรงแรมของนักธุรกิจสัญชาติเวียดนามเนาะที่ว่าเขามาลงทุนนี่อยู่ในเขตนี้ก็สิมีตัวหนังสือจีนตัวหนังสือเกาหลีหลายอยู่ในเขตนี้ที่ว่ามาลงทุนเนาะสิมีโรงแรมร้านกาแฟคาเฟ่ต่างๆหลายๆอย่างทุกคนอยู่ในเขตนี้นี่เนาะ Into Coffee นี่ก็สิเป็นธุรกิจของชาวเกาหลีทุกคนน่าจะเป็นร้านบันเทิงเนาะคาราโอเกะต่างๆแล้วก็สิมี Starbucks เนาะ Starbucks สาขาสี่เนาะอยู่บ่อนนี้สาขาสี่ Starbucks แล้วก็ Amazon อยู่ด้านซ้ายมือเนาะปินหน้าใส่กันเลย Starbucks กับ Amazon เนาะและนี่ก็สิเป็นห้องการใหญ่ของบริษัทกอกกอกเนาะกอกกอกมูฟแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆหลายๆอย่างถือว่าในย่านนี้เป็นย่านธุรกิจแห่งใหม่เนาะของเวียงจันทน์แต่ก่อนก็สิเป็นใจกลางก็คือสีหอมเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ถือว่าบ่อนนี้ก็เป็นอีกซอยหนึ่งที่ว่ามีความคึกคื้นเนาะของชาวต่างชาติที่ว่ามาค้าขายมาลงทุนอยู่นี่หลายแต่ทางหน้าของเราก็สิเป็นบรรยากาศของผู้มาน่าจะมาต่อเอกสารหรือว่ามาขอหนังสือเนาะก็เป็นสถานทูตไทยทุกคนน่าจะเป็นเป็นสถานทูตไทยเนาะบ่าวแม่นไชก็บ่เข้าใจเนาะบ่เคยขอหนังสือแบบนี้จักเทื่อเนาะทุกคนเนาะบ่าวแม่นไชก็บ่เคยขออันจักเทื่อแต่ว่ามีแต่ชาวต่างชาติเนาะที่ว่ามายืนท่าอยู่หน้าประตูทุกคนเป็นกงสุลไทยเนาะนี่ก็เป็นเขตซอยโพนสีนวลเนาะทุกคนเดี๋ยวบ่าวแม่นไชสิพาทุกคนออกไปที่ซอยดงปะลานเนาะเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งเขตซอยดงปะลานเลยเนาะอยู่นี่ก็สิมีร้านพิซซ่านำพิซซ่าคอมพานีสิบเอ็ดสิบสอง ດຽวเรามาเข้าฮ่อมสองเนาะฮ่อมหนึ่งเนาะ ฮ่อมหนึ่งดงปะลานทุกคนนี่ หรือว่ายังอยู่ในเขตโพนสีนวลก็บ่ฮู้เนาะ ไอ้ อาคาร อพาร์ตเมนต์ห้องการเนาะที่ว่าเขาเจ้ากำลังสร้าง สำหรับซอยนี้เราออกไปก็สิไปสอดอยู่ ถนนใหญ่ ถนนดงปะลานเนาะทุกคน ที่ว่ามีห้านโทรศัพท์หลายๆเนาะ แล้วก็สิติดกับ เขตหนองจัน หรือว่าตลาดขัวดินเนาะ ก็สิประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะพาทุกคนมา ทางซอยนี้เนาะก็ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมบรรยากาศของเวียงจันทน์อีกซอยหนึ่งเนาะ แต่สำหรับตอนนี้บ่าวแม่นไส้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบใจและก็สบายดีกันเบิดสุผู้สุคนเนาะที่ว่าติดตามและรับชมคลิปบ่าวแม่นไส้จนจบในคลิปนี้เนาะตอนนี้บ่าวแม่นไส้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบใจและก็สบายดี บ๊ายบาย